คือว่ามันเป็นวิธีของผู้หญิง อันเรียนซ้ำน้ำซี่เป็นวิธีของผู้หญิงของสามสิ่งเปิดร้อนไว้ แล้ววันนี้น้องยังกอง เราไม่มีอาการบางคุณครูน้องอยู่ตามประสาชาวนาจน โอกาสนี้มาอยู่สุที่บ้าน แล้วจัดการจัดหน้าจัดตาพ้น เราดินเป็นราดิปาตน มาถึงบ้านในวันเรียกยอดนารี งอนี้บ้านลุงไกล งอใจไม้พี่นุย
เนี่ยกับตึงแล้วกับบ้านลุงไกล ว่าเทพอตาผม
ว่าเทพอตา พี่นุ้ยครับ ในฐานะที่พี่นุ้ยรู้จักคนบ้านนี้ผมอยากให้พี่นุ้ยเนี่ยไปเรียกเจ้าของบ้านให้หน่อย
ไอ้ผมไปเรียกเจ้าของบ้าน
ถูกต้องครับ
ยายผมก้าวไปแล้วเว้ย
ทำไม
ตอนเดียวใจน้องนี่อันนี้นะผมเจอจาก โกรธเหลา
ทำไมนะครับ
เรียกว่ากับน้องนี่ชวนผมไปเที่ยว
ที่ไหน
เซ็นทรัลสุราษฎร์ครับ
เซ็นทรัลสุราษฎร์
กับได้ก้าวช่วงนี้เป็นวันหยุดช่วงสงกรานต์พอดีจึงทีนี้จ้างการก็หยุดให้จึงเป็นวันหยุดยาวๆพอนี้น้องนี่ชวนผมไปเที่ยวที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีอันนี้จึงทีนี้ผมไม่ได้ไปผมยุ่งกับงานศพอาจารย์สาครสมวงศ์ทีนี้ผมไม่ได้ไปจึงน้องนี่งั้นโกรธผมแก่ตายครับอันนี้ผมโตไปแล้วคืนว่าเตอว่างใช่ใช่ก็ต้องไล่ไปถึงเตอแต่ได้อ่านไม่ยอมตอบ
เหมือนนั่นเดี๋ยวเว้ย
โรยนะโบเด็กมึงโบเด็กกูอยู่บ้านหลังเนี้ย
โอ้โรย พี่นุ้ยไม่กล้าเข้าไป
กับผมไม่กล้าเข้าไปพอนี้ว่าให้เต็งไปเรียกว่าครับ
พี่เท่งครับครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอวานหน่อยครับพี่เท่ง อะไรนะครับ ขอวานหน่อยครับ ขอวานนะ ใช่ครับ
แล้วไอ้วันเตือนโมไรกี้ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผม
ก็วานไม่ความว่าข้อช่วย
ข้อช่วย ข้อช่วยด้วย
ก็ช่วยไอ้มึงไปเรียกเจ้าของบ้าน
ให้กูไปเรียก
เจ้าของบ้าน บ้านหลังนี้ แล้วมากูจะรู้จัก ไปจะเรียกลุงไกลก็ได้เรียกน้องนี่ก็ได้ไป ได้ไหมจริง
ได้ผมเรียกไอ้กับเจ้าใจลองดูครับพี่เท่ง
ไปไอ้เท่งมาเรียกดิไป
ลองดูครับไปเรียกกันหน่อยพี่เท่ง
ได้
ครับผมเรียกไอ้ เจ้าเรินโอ้เลี้ยงมาหลายตัวบ้านนี้ เจ้าเริน แล่มากันเจ้าเริน
แล่มากันเจ้าเริน แล่มากันเจ้าเรินเจ้าบ้านอีกอบมาแล้วไม่ยอมมาแล้วเจ้าบ้านก็มา หนังไอ้หนึ่งจ้ะมึง เออลุงไกล เออน้องนี่ เออลุงไกล เออน้องนี่ไอ้ยะ ว่าผ้าน้องนี่นี่อยู่มันปองหัวเหยียบกินว่าคู่ขี้คู่กี้ เออ นี่กูมันไอ้หนุ่ยไอ้ยะ งอร่มกันแล้วแหละพี่เองกับหลวงพุกคิดว่าความผ้า นี่น้องนี่อ่ะนี่ ไม่ใช่ค่ะฉันชื่อว่าจำปาดาค่ะจำปาดา ไอ้ยะน้องจำปาดา ไอ้ยะน้องจำปาดาไอ้ยะจำปาดาอันน่าจิกแหล่ยุ่มเว้ยหนังไอ้หนังนะมึง ไอ้จิกแหล่ยุ่มเพื่อนมาดูพี่ไอ้ไร โอ้นี่น้องจำปาดา
ใช่ค่ะ
แล้วพอดีว่าพี่มาแลดวงที่บ้านลุงไกลนี่บ้านลุงไกลไม่อะน้อง
ใช่ค่ะ
ลุงไกลแต่ยังลูกเจ้าเจอน้องนี่
ใช่ค่ะถูกแล้วเลยค่ะ
ตึงลุงไกลอยู่ไหมนี่
ลุงไกลไปงานศพ อาจารย์มึกค่ะตึงทีนี้แกว่าแกไปไม่นานแต่ว่าตึงปีมาใจอะค่ะ
พอดีว่าพี่พาน้องก็มาแลดวง
โอ้แกบอกให้กล่าวแค่นี้ก่อนนะคะอย่าแค่ไปไหน
ได้ถ้าแบบนั้นตรงนี้น้องเจอจำปาดา
ใช่ค่ะ
นี่พี่ชื่อไรนี่ชื่อเทง
มาจากไหนอะ
มาจากกทม2
ว้ากทม2ในกรุงเทพ2มาอะ
กทม2ก็คือกถวดหมู่ช่องเด็กคอถวดได้กันแล้ว นี่ก็เด็กกรุงเทพ ตึงนี้น้องอยู่กับใครอะ
อยู่กับน้องนี่ค่ะ
นั่นก็มาเรียกข้อพบหน้าน้องนี่สักเดียวได้ไหมเผื่อความรู้จักกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวฉันไปบอกน้องนี่ให้นะคะ
ได้น้อง
น้องนี่ค่ะไม่รู้ใครมาค่ะใครมาพี่ ไม่รู้อ่ะเขาบอกเขาชื่อเทงค่ะชื่อเทงค่ะ เขามากันกี่คนละพี่ เขามากัน3 คนกับป้าหัวมาตัวหนึ่งกัน
ว้าว เจ็ดแม่มว่ากูหัว ไอ้เทงบอกมันกันแต่ได้ใจบอกว่าเผื่อกูไม่ได้เหมือนหัวแล้วเฉยหัวเนี่ยเหมือนกูเปลี่ยนเดียวกันเลย ไม่ได้เหมือนหัวหัวเหมือนกูบ้าจริงคิดว่า
ออกไปแล่จ้ะค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้
นี่น้องนี่
ใช่ค่ะ
น้องนี่ลูกเจ้าลุงเกลย
ใช่ค่ะ
น้องนี่
ค่ะ
น้องนี่โคมันไอ้หนูนุย
คู่มันไก่อะ
หนูนุยกับเพื่อนผมมันบอกกันน้องนี่เป็นโคมัน มาแหลกปีแล้ว
เขามาด้วยไหมคนที่ชื่อหนูนุ้ยอะ
มากับนุ่ยยืนข้างหลัง
บอกพบฉันเดี๋ยวนี้ไป
กับไอ้ยห้ามจริงตรงนึกว่าพ่อโคมันมึง
บอกแล้วว่าช่วยเนี่ยบ่ได้กู
นี่แต่ว่างามๆปนี้แต่ว่าได้กับกูหยัดแม่มนำเหี่ยวกูจานข้าวกินหมด
มันนั่นเดี๋ยว
ไปแต่น้องนี่เรียกฮะน้องนี่เรียกมึงก้าวไปพบ
ไม่ไปนี่เป็นเพื่อนไงไม่ไป
เพื่อน
เพื่อนไม่ใช่ดอกมาริมตั้งนะจะมาได้ดุมกันง่าย
ๆว้า เล่นทัวชังเว้ย ก้าวไปเดียวตี
แล้วก็แรงดีไหม
แรงดีแล้วก้าวไปตะชิงนะไปก้าวไป สวยเกินกันนะยัดแม่ม เกินแล้วผักกัดนิ้วมันเนอะ
คุณชื่อหนูนุ้ยใช่ไหม
ครับผมเจอนู่นนุ้ยครับ
คุณหาว่าฉันเป็นคู่หมั้นของคุณเหรอ
อะไรนะครับผมไม่รู้เรื่อง
พี่ก็ต้องบอกเมื่อกี้นี่ไง
จะมันยับไรชูเลยวะ คือว่าปันนี้ครับโคมันผมเจอนี่เหมือนแต่ว่าไม่ใช่นี่ นี่นูอยู่ขอกมานูครับ
ไปนั่งไปกลับ
แม่มรู้จักชัดลูกออกไอ้ปีนี้กว่าว่า ไม่ชัดลูกออกก็ก้าวดูเองกูมาปรำเหลือกูไหม
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อว่าไพรัตน์ครับผมเดินทาง มาจากนครแสงฟ้าประเทศครับ ผมต้องการจะมาดูดวงกับพ่อคุณนะครับ
พ่อไปงานศพค่ะคุณ คุณรอพบพ่อที่นี่ก็ได้นะคะคุณนะ
ครับผมจะรอพ่อคุณอยู่ที่นี่ พี่นุ้ย พี่นุ้ย
ใช่ยังน้อง
ผู้หญิงคนนี้สวยมากพี่นุ้ย เธอสวยมากพี่นุ้ยผมชอบเธอมาก
ช่วยกันจีบเลยครับว่างพอเธอไม่โยอย่าแม่มโยนเด็กดู เอาเลยครับมาบ้านยิ่งเนี่ยปอบยิ่งช่วยเราต้องกล้าก้าวไปพูดเราต้องกล้าก้าวไปแรง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากล่าวผู้หญิงคนนี้ไปบ้านเราก็ไม่ไปเหมือน
โอ้จริงแต่ว่า ไอ้นุ้ยแรงโตกว่าบ้าดิ
เราคนใจใจกับเจ้าใจเราไม่เชื่ออะไรอยู่แล้ว ลองเล่กับเจ้าใจ
ลองดูนะครับพี่นุ้ย
กับลองเล่แต่ใจผีเล่ตอนต่างเองน้องเจ้านู้
พี่นุ้ยจัดการได้
จัดการเองไม่ต้องห่วงน้องป้าน้องนี่ไปแล่งกันปลานู่ไปจะโคนปามนู่ไปจะ
จะดีเลยครับ
ดีเลยไปจะก้นดอกบรรยากาศเย็นๆแบบนี้
ป้าเด็กไปโคนปาม บ้าจริงหน่อยย้อนเด็กจูนมัดแต่ใจ
ไปแต่เจียป้อมกำจำใจเลยปอมจะมาตีนู้
ลองดูนะครับ
ครับลองเลย
คุณครับ
ค่ะ
ผมอยากทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
ทัศนีค่ะคุณ
คุณทัศนีครับถ้าอย่างนั้น ถ้าเป็นการไม่รบกวนแล้วก็ ผมอยากจะพูดคุยกับคุณตรงนู้นได้ไหม
วิธีดีนะคะคุณ
ดีสินะไม่เสียหายหรอกนะเดี๋ยวผมจะรอพ่อคุณอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญทางนี้ค่ะคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยไปแล้วคู่หนึ่ง ต่อเดี๋ยวใจน้องอีจำปาดาอันต้องชัดกู
ต้องเสียดมึง
เออ
โอ้โหพ้นเลย
อะไรหนุ่ยหยัดแม่ไม่รู้กว้างคำเดียวกูอ๋อเลว กูเข้าใจว่าแรงภาษานกลงว่าชุกกันอยู่แล้ว โอ้ภาษาที่กูเข้าใจที่ได้ หวัดดีน้องหวัดดีแล้วค่ะ ชื่อไรนี้ ไอ้คนแต้วแต้วสุราษฎร์ส่วนมากจะเรียกปีว่าโกนุยโกนุย แม่มเชื่อใช่กับมาอยู่โกนุย อ๋อนี่คนจีนนะคะอ๋อจีนแล้วน้อง ชื่อจีนพี่ก็มีนะชื่อจีนพี่ชื่อไรอะชื่อจีนพี่มีชื่อว่าหวังฟันเจ้าว้าว ชดไปมั่งตาพี่ก้อย ช่วยพาไปจีบยิ่งได้แล้วพวกว่าได้เมียสักคนเนอะ พี่ก้อยจะจัดการร่มผมมาได้นะ อย่างชูดด้วยนี่แกกงนะไม่แน่ว่าได้เมียสักคน ชื่อจีนพี่ก็มีนะชื่ออะไรนะหวังฟันเจ้า น้องก็มีชื่อจีนเหมือนแล้วค่ะน้องชื่ออะไรชื่อจีนเจ้ายาหวังว้าว หลบออกจากคนพี่ก้อยแต่งั้นไม่ได้พ้นนะหลากู หลบออกจากคนอยู่ น้องยังโสดไหมอะน้องโสดสิโสดขนาดไหนรู้ไว้ด้วยนะว่าน้องนี่ยังบริสุทธิ์พุทธพองปราศจากกิเลสเครื่องชาวมองทั้งหลายเลยค่ะไอ้ยาหมอตรงกับพี่เลยใส่อะเราผิดตัดใจรู้ทุกตัวดีแล้ว พาไปบวชวัดเข้ารอยทองหนูไป เริ่มซึ้งรถประตั้มก็แล้ว น้องค่ะ น้องโสดจริงนะโสดจริงนะคะ อยากเป็นแควนกับปีไม้ นี่ไม่ความว่าเธอนี่จีบช้านะจริงนะน้องนะนี่น้องเป็นแควนปีนี้ปีรักตายเลยรู้ไหมจริงนะคะ นี่ ไอ้ยา ไอ้ยาสวยอาจขึ้นแล้วนะกูเหลว น้องอยากรู้ไหมว่าปีนี้ประวัติปันผือมั่งทำธุรกิจได้มั่ง โกนุยทำงานได้มั่งล่ะคะบอกฉันที่อ่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเป็นเสียงเพลงนะลองจดๆให้ฟังพี่เชิญโน่นนุยพี่ไม่ได้คุยไม่ได้โม้พี่อยู่ตึกหลังใหญ่โตนุยขี่วอลโวโรลส์รอยอะไรแต่ก็โบดู อาชีพของพี่คนดีคือขายเพชรพลอยโฉนดที่ดินนุยมีเป็นร้อยเนื้อกลอยจะเอาตรงไหน พี่เชิญโน่นนุยที่พี่มาคุยกับคนดีฐานะเข้าขั้นเศรษฐีคนรู้จักพี่ไปทั่วเมืองไทยธนาธรเรียกนะประยุทธ์เรียกพี่เพราะเกรงใจประวิตรยังยกมือไหว้แต่พี่ก็ไม่ตอละนงว่าร้อยโว้ร้อยโว้ พี่เชิญโน่นหน่อยพี่มาคุยกับน้องเอาไหมจ้าสร้อยทองจะหามากองให้น้องอนงจะหาแหวนเพชรมาให้จากสองสามวงหากน้องชมยงตกลงเป็นแควนกับพี่ชาย พี่เชิญโน่นหน่อยที่มันไปคุยอยู่ตอนนี้ถามจริงๆเพื่อนสีมึงไม่บัดสีเขาบ้างหรือไร เขารู้กันทั่วว่าพี่นุ้ยจนยิ่งกว่าใครยังเป็นสังขังที่รังใครเชิญพี่นุ้ยไปเย็ดหัว เฮ็ดแม่ อิจฉากู ว่ากูได้เมีย แม่วะ ไม่ต้องยิ้มไม่รู้ยิ้มเบอร์ใดกู เห็นตำปาบมุบมิบมุบมิบอันนั้นกูเกี่ยวตมแล้วก็ น้องอย่าไปสนใจน้องถือว่าเป็นเสียงนกเสียงกา นั่นตอนเราใจนี่ผีจะเหล่าเป็นประวัติศิลปินพื้นบ้าน แบบไหนล่ะคะวันนี้คนปากกลางมากันหลายคน อยากจะได้แสดงแบบศิลปะพื้นบ้านผสมผสานกันไปกัน พี่จะลาประวัติของปีเป็นภาษาศิลปินเขาเรียกว่าลำตัดลำตัด อ๋อลำตัดด้วยค่ะ เราไม่เคยได้ยินค่ะอ๋อได้จับนั้นนักดนตรีขึ้นกี่จีไอ้ที่กี่จีกี่จีกี่จี ตุมจ้าไม่เซโอละเฮโอละชา ตุมจ้าไม่เซโอละเฮโอละชานานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดเพราะดีเพราะก็มีลำนา อาดมจ้าใบเซโอละเฮละโอละชา อาดมจ้าใบเซโอละเฮละโอละชานานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดเพราะดีเพราะก็มีลำนา พี่หนูนุ้ยนี่เป็นเศรษฐีมีกิจการอยู่ทั่ว เป็นเจ้าของรถทัวร์วิ่งกรุงเทพหาดใหญ่ ว้า นี่เจ้าของรถทัวร์ คันน้อยฮะคันน้อย คันเด็กความเด็กถุงตรงเลยว่าเด็กแมวหนังเยอะๆใจมึง อีกทั้งลงปูนลงอิฐนั่นพี่ก็มี ทั้งโลตัสบิ๊กซีนั่นเป็นของพี่อยู่มากมาย ท่านน้องรักกับพี่เราจะได้เป็นเจ้าของทั้งแหวนเพชรเงินทองพี่จะหามากองให้ อีกทั้งโทรศัพท์มือถือนั้นพี่ก็มี มีทั้ง iPhone ก็ดีหรือว่า Samsung Galaxy ก็ยังได้ ท่านน้องรักกับพี่เราจะได้เป็นเจ้าของพี่รับรองว่ารักน้องตลอดไปเป้ป้าอดมจ้าใบเทโอลาเฮลาโอลาชา อดมจ้าใบเทโอลาเฮลาโอลาชานานๆได้มาทีโอ้ยนานๆได้มาทีลำตัดเพราะดีเพราะก็มีลำมานา พี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงเฮ้ย พี่หลวงไปนั่งหลังบ่าวเท่งนะไปตอนได้ใจน้องบ่าวจีบให้เองว้า มึงไอ้จีบให้กู นึกว่าที่พี่พ่ายกูมึงนี่พี่หลวงกูเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ลงเควสเซลฟี่ลงเควส ไปนั่งหลังบ่าวเท่งไปกูจีบให้เอง มึงจีบให้กูจริงนะ จริงสิแน่นะแน่สิ ไม่ฮอกกูนะไม่ฮอกไปหลังนั่งหลังบ่าวเท่งไปจริงนะกูจริงเจ้านี้ โอ้ยิงอาดอยู่นี่เอา บุกเข้าไปเลยน้องเนยบุกเข้าไปเลยน้องบ่าวกูบุกเข้าไปเลย พี่หลวงนุ้ยนี่เป็นเศรษฐีจริงละน้องเอ้ย อะไรมันอะไรมัน พี่หลวงนุ้ยนี่เป็นเศรษฐีจริงละน้องเอ้ย เป็นทั้งเกลื่อนทั้งกลากอย่าบอกก็เลยหยัดแหมม เป็นกระตั้งสังกังทั้งฝีม่วงสองข้างเป็นกระตั้งน้องน้อยมาครบเลยกว่าพ่อ มีกระทั่งโรคเอดส์ทั่วประเทศเป็นห่วงพร้อมไปตั้งรัดดวงยอมแพ้แม้กระทั่งหมอไหว20 คะแนนเหนื่อย เหยียดแหมมเปรี้ยงแล้วกู คุณก็เหมือนนกคูดแหมมาทำเป็นพูดเท็จ ตีนไปหลวงนุ้ยก็เหมือนกับตีนเป็ดเล็บเป็นกำอยู่ทั่วไป หูก็เป็นน้ำหนวกไม่ลวบลวกมากินพอเข้าใกล้แล้วหมิ่นยิ่งกว่าหมาตายกางเกงก็ขาดเหลือแต่ขอบพอหมาวิ่งดมแล้วหอบแหมมันหมิ่นเอาใจหาย ควันพี่หลวงนุ้ยมันก็มาในแปลงแหมมันมาแหลงเข้ากันแม้แต่มะแรงวันมันก็ไม่กล้าบินเข้าใกล้ แถมสูบบุหรี่ปากเขียวมวนเดียวมันก็ไม่จะชื่อ อาชีพเก่านั้นหรือชอบก่อเปื้อนอยู่ทั่วไป วันนั้นผมยังจำได้ว่าเกือบตายไปหนึ่งทีเพราะว่าขอบุหรี่พี่หนูเอาลูกทัดยัดใส่มัน พอโดดเข้าหนึ่งทีพอถึงไฟก็ระเบิด พอโดดเข้าหนึ่งทีพอถึงไฟก็ระเบิดแม่คนเอ๋ยเชื่อเถิดปากปลิ้นมันกระผีควายเป้ป้าตุ่มชาใบเทโอละเฮละโอละชา ดมชาใบเทโอละเฮละโอละชานั่นนั่นได้มาทีโอ้ยนั่นนั่นได้มาทีลำตัดเพราะดีเพราะก็มีลำมนา มาอวดมั่งอวดมีว่าเป็นเศรษฐีเงินล้าน พอไปแลที่บ้านว่าเพื่อลูกศิษย์มันนอนควักไม้ปล่อยเยียดแมม เขาเรียกกันทั่วบ้านว่าเศรษฐีเงินล้านน้ำตาคลอ เขาเรียกกันทั่วบ้านว่าเศรษฐีเงินล้านน้ำตาคลอพอถูกไม้ขวากนั่นแหละเนาะหีบดอเศรษฐีตายเป้ฟ้าตุ่มชาใบเชโอละเฮละโอละชา ดมชาใบเทโอละเฮละโอละชา นั่นนั่นได้มาทีโอ้ยนั่นนั่นได้มาทีลำตัดเพราะดีแล้วก็มีลำมนา ให้เพลทนั้นหยัดแหมมฮอกกูเป็นไงเลยหยัดแหมม ประจานกูประเมียวเองเป็นบาจริง เหนื่อยเหนื่อยจ๋าเหนื่อยเหนื่อยว่าไงอาจารย์เท่ง ยกนี้ให้อาจารย์เท่งขึ้นไปจีบเลยบ้างว่าอาจารย์จะไหวหรืออาจารย์ไหวไม่ก็หลีกทางหน่อยได้เลยอาจารย์เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย <coughs> หยัดแหมมจริงของกูมาแรงบ่เพลงนี้ <coughs> โดเรมีควาซอลลาซิโดเรมีควาซอลลาซิโดโดเรมีควาซอลลาซิโด ทำไรอาจารย์เทียบขี้เทียบขี้ เมื่อพี่มาพบน้องเมื่อพี่มาพบน้อง เมื่อพี่มาพบน้อง เมื่อพี่มาพบน้องนะจีจีจีเมื่อพี่มาพบน้อง น้องน้องน้องไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อพี่มาพบน้อง น้อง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  เจ็ดแม่มเทียบกันลุงกว่าป้า เมื่อพี่มาพบน้องหัวใจพี่ต้องเต้นทีอยากบอกแม่คนดีน้องเชื่อพี่หรือเปล่าเชื่อแล้วค่ะพี่พูดที่ซ้ำก็เพราะว่าความรักเจ้าตอบพี่เสน้องยาวอย่าให้พี่เว้าครวญหา โอ้แม่อนงให้พี่ไปส่งเอาไหมโอ้แม่เสื้อสีไพรไม่เคยรักใคร มากกว่า ตามพาใจได้จะพาให้ดูเต็มตาเจ้าสวยมันดังนางฟ้าน้องธัญญาสู้น้องไม่ได้ อย่าไปเชื่อมันน้องจงเชื่อพี่ อย่าไปเชื่อมันน้องจงเชื่อพี่พี่รู้ดีใครจะเหมือนตั้งจ้องคนตัดยางจัง อยู่กลางบ้านผีโลก14นอนกี้เต็มเรือนเมียขี้คลานละนั่งวานเท้าตัดกวนอากาศปีเหมือนหมูเตือน เหยียดแม่มันเหยียดนุกแล้วนุกแล้ว แต้มกี้เมาจอบรายงานเพื่อนเมารายเรือนนะเพื่อนจัดทุกงานเมามือเร็วแล้วไม่ซอกไม่เซ็กหลักคอยเช็คใจเปล่าละบานโอ้ยเหยียดแม่บอกก็จัดมาจริง ไปงานตะบะก้าลบไม่เลือหลักแกงเนื้อหลักก้องเจ้ามัน บ้าแม่ไม่ตั้งใจอ้างตาจำยาลากับเมียจบกับควัน มาตาน้อง แม่เนี่ยทองละมาไปกับพี่ ไปไหนคะไปเที่ยวไปไหมไปคะ มาทางนี้ละมาที่ตาวัน ก็มาดีคะก็มาดีคะโอ้ อยากเนื้อทองนะไม่ต้องเชื่อใครกับผาที่สามไว้กับผาไปนอกงาน พี่จะพาละน้องไปหาดใหญ่เดี๋ยวให้มาใจละเธอกล้องในลาด พี่จะพาน้องไปสุราษฎร์ไปเจ้าลาดริมน้ำตาปี พาคนดีละไปเที่ยวนครพางามงอนไปไหว้พระธาตุ พาคนดีไปเที่ยวภูเก็ตพาคนนี้ละไปเที่ยวภูเก็ตเดี๋ยวพี่พาไปหยุดอย่ามาหยุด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  อีไปไหนไม่ว่าอย่าไปภูเก็ตเฉยลงจะละเอ็ดเลยกว่ามันเหนหันในกองร้อย ไปเล่ไปได้จริงไปไปไป ไป ไปหน่อยไปนัวรถกันนู้นจะตัดเครื่องรอเดียวไปไปไป โอกาสนี้มาอยู่
ให้บอกว่าสู้ที่บ้าน
สิ้นแสงดวงดาวที่ส่องสกาวพราวอยู่บนฟ้า ไม่มีแล้วดวงดาราที่เคยส่องฟ้าสว่างสดใส เมื่อนังสาครสมวงท่านมาจากไป ลูกศิษย์ลูกหา อาลัยฝากเสียงเพลงไปด้วยใจอาวรณ์ ท่านเคยโด่งดังท่านเป็นครูหนังแห่งเมืองชุมพรสาระนิยายท่านสอนบทบาทตัวละครไม่เคยรองใคร ไอ้เหนื่อยไอ้คุณ ตลกประจำผู้คนติดใจ เป็นครูหนังที่ทันสมัยเป็นครูในดวงใจนายหนังหลายคน ท่านอาจารย์หมึก หรือหนังสาครสมวง อุดมการณ์ของท่านยืนยงสาครสมวงท่านคือผู้ให้ แชมป์มงกุฎเพชร คว้ามาได้สมดังใจ หนังชุมพรก็เลื่องลือไกลหลายคนติดใจตอนท่านแสดง3 กันยาท่านก็มาจากไป เหลือเพียงตำนานยิ่งใหญ่ ยังจำติดใจพวกเราเรื่อยมา70 กว่าปีท่านสร้างความดีผู้คนศรัทธา ให้วิญญาณสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ไปดีเถิดนา อาจารย์สาคร ท่านอาจารย์หมึก หรือหนังสาครสมวง อุดมการณ์ของท่านยืนยงสาครสมวงท่าน คือผู้ให้ แชมป์มงกุฎเพชร คว้ามาได้สมดังใจ หนังชุมพรก็เลื่องลือไกลหลายคนติดใจ ตอนท่านแสดง 3 กันยาท่านก็มาจากไป เหลือเพียงตำนานยิ่งใหญ่ ยังจำติดใจพวกเราเรื่อยมา70 กว่าปีท่านสร้างความดีผู้คนศรัทธา ให้วิญญาณสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ไปดีเถิดนา อาจารย์สาคร